มาค่ะ กินข้าว กว่าจะได้กินต้อง <laughs> ทำทุกอย่างให้เรียบร้อยก่อน ถึงจะได้กินค่ะทุกคน อันนี้ก็คือปลากะพงเนาะกระเทียมทำตามภาษา <laughs> ปลากะพงกระเทียมใส่ซงใส่ซอสใส่หน่อไม้ฝรั่ง ตามที่เราชอบเนาะไม่มีสูตร <laughs> สูตรที่เราชอบ วันนี้กินปลาค่ะ กับไข่ดาว ไม่ได้ปรุงอะไรค่ะทุกคน ใส่เกลือใส่พริกไทย แค่นั้นกระเทียม ปลากะพงแช่แข็งมาจากแมคโครที่เขาแบบว่าหั่นเป็นชิ้นมาแล้วเนาะที่แช่แข็ง พรุ่งนี้จะมีเพื่อนมาดื่มที่บ้าน แล้วก็มีอาหารนิดหน่อย <laughs> เรื่องของเรื่องก็จะคุยกันเฉยๆค่ะทุกคน วันนี้ก็เลยเอลิซาก็เลยทำความสะอาด ชอบทำความสะอาดเองค่ะทุกคน ถูกใจเรา แต่บ้านก็ไม่ได้สกปรกอะไรนะคะ เพราะว่าลิซ่าทำทุกวัน ถูแล้วก็ดันฝุ่นแล้วพื้นก็เกลี้ยงอะไรประมาณนี้เนาะ เพราะว่าเราไม่ทำเลอะเทอะ มันก็เลยแบบว่าไม่จำเป็นที่จะต้องจ้างประจำอะไรประมาณนี้ บางทีเขามาเขาก็จากบ้านเราสะอาดก็กลายเป็นบ้านสกปรกก็มี เหมือนตีซะว่าไม่ถูกใจเราค่ะทุกคนชอบทำเองมากกว่า ถ้าไม่จำเป็นก็จะไม่จ้าง <laughs> กินหมดนะคะทุกคน แต่ก็อยากกินเนื้อปลา โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ